สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟซี
สวัสด
ทางฟังไทยและกับฟังลาวพี่น้องมาพบกับจอง
ี นี่จะสิบแปดพี่น้อง
<laughs> ออนอีกแล้วพี่น้องหัว มาในตา นอนเด็กข้าเขาดาวเขาเพียดาวเขามาเบิ่งเขาจูดผุตอนที่เด็กๆในเศร้าหอมแดงกับแลนฮอนและไอฮอนอยู่พี่น้องเอ้ยมาน่ะ
มันตกใจ
ย่านตอนนี้น่ะขึ้นไปนอนท้องเหือนำดา ขึ้นไปนอนนำแล้วจับอืมลงมาแล้วจับไปใส่พี่น้องเอ้ยเอิ้นหาก็บ่เห็นเพิ่นย่านผุเด้
มันลงมาคือเก่า อืม
เวลาพระดังก็มักเขาในเหือนมาน่ะพี่น้อง อันนี้ก็ออนสิเขาไปในเมืองเขาไปกับเด้ สองคนกับไอ้ดีมนะพี่น้อง
เขาไปกับดีบเองนะพี่น้อง
ว่าไปหาซื้อซีนดาดพี่น้องเพิ่นอันสั่งซีนดาดสองสุดพี่น้อง เพิ่นว่าเอามากินมากินอันเปียปีใหม่ <laughs> กินปีใหม่พี่น้องหาก็มากินเนาะเออ
ไม่น้อยสิเลี้ยงพี่ไม่ว่ะ
เพิ่นว่าเอาสองสุดอ่อนก็สิไปกินกับสดีมอยู่หานเลยเนาะตอนแรกมาก็กินน้ำลายอีก
เออ
ไปเขาซ้ายหลอกอีกเลยเป็นเออบ่ไปหาของหากินอยู่ไสล่ะ
แล้วก็ไปกินแล้วน่ะ
ถาสดีมส่วนสิไปซะ
ฮะ
ไปหากินเบียมื้อกัน
จากพังเบิง หากินว่ากระทั่งเข้มหวยบ่วะ
หากินกันทัน
พังเบิงสถานการณ์น่ะ
มันบ่มีทางไปพี่น้องถ้าจะไปหาเพียเนาะ
ทางไปเบิดอืด
หาเพียซะ
หาไปสั่น
กลัวหอยคือแม่หน่อยบ่ไปน้ำดอกไปแต่เช้ามาสี่โมง
สี่โมงแรงของสามโมง
บ่ไหวเด้อพี่น้องไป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 
ไปแล้วพี่น้อง
หิวข้าว
เฮ้อ
น้องตอนนี้มาฮอดแล้ว ห้านอัน ห้านนกแก้วนะเขาเจ้าปิดเนาะพี่น้องห้านมุกอัน ยังก็เดียม มุกดาบะ ห้านมุกดาก็ปิดแล้วก็อ่อนนั้นก็เลยมา ห้านอันอรดีเนาะ เนาะ สดีมพาเวิร์นขี่ออกเมือง
เมื่อยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนนะ
ขี่ออกสวรรณเขต
ถามยังกับว่าจื้อให้มันพาลงเหมือนลง
โย่ เดี๋ยวพี่น้องอันนี้มันจะเป็นหานตูบ มันจะเป็นตูบเนาะ อันนี้เขาสั่งพี่มาเดียม เขาสั่งดาดเนาะ ดาดกินพีชุดหนึ่งแล้วก็สั่งมาเฮือนสองชุดพี่น้องเอาเมื่อให้เมียหน่อย กินอาหาร เลยเออเออเออพี่น้อง
ข้อเหยียด
พี่น้องหิวข้าวอ่ะ อากาศหนาวหนาว เย็นเย็นแบบ
เอามาเอื้อย
ครึมครึมคล้ายฝนสิตก คล้ายฝนจะตกเด้อพี่น้องบรรยากาศดีแฮะ ดีเบอร์
สะอ่อนเลี้ยงพี่น้องเอ้ย มานี่นะ สะอ่อนเลี้ยงพี่น้อง ให้มาอ่อน
เมื่อแรงก็เมื่อก็กินอีก
ไม่สิกินละกินลูกกินดีละ สะอ่อนเลี้ยงดีนะพี่น้องขอขอบใจได้เด้อจ้า
เห็น เอฟ ซี ว่าสดิมคือแห้งแท้
สะอ่อนก็เลยมัน ที่จริงนะกินลายอยู่แต่มันบ่อ้วนพี่น้องเอ้ย
จิแม่นได้กินแบบกินมาจิบมาจอยกินน้อยหนึ่งเลยพี่น้อง
เดี๋ยวอีตัวน้องเนาะเป็นเอื้อต้องเสียสละก็เลยกินเวลา
ถ้ากินคือหนองมันก็สิคือมือคือหนองอะอันนี้จะดาดรวม ดาดรวมชุดใหญ่เนาะ ชุดละหกสิบพันกีบกับประมาณร้อยสองร้อย
บ่ฮอด
ร้อย
แปดสิบ
ร้อยแปดร้อยเก้าสิบพุ่นละ
บ่ฮอดแล้วเงินคือ
เงินขึ้นไปแล้วเงินบาทขึ้นกับประมาณร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง ต่อสุดหนึ่งเนาะอู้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 ลม ลมจำได้ทำใจจะมึง
เรียบร้อย
เจียวขวม ใหญ่เจียว
เอาน้ำไปตั้ง
ใหญ่เจียวว่ะพี่น้อง เจียวขวมมึงนะ อามาเนี่ยมึงงามกับปีห้อง
ผิดแข็งแรงอยู่โอ้
บรรยากาศนะลูกน้องหมู
กำลังจ้ากำลัง
พักลูกไป
เอาใครแล้วกันนะคะ
พูดตอนพักนะ อากาศหนาวๆตรงนั้นนี่เนาะ
กันหนาๆต้องจังซี่วะเอาเฮ็ดเฮ็ดหูหนูลงไป ดีมากินผักกาดขาว ถ้าอ่อนนะเพิ่นมาพักจ้ะ
อืม อยู่ มักเบิด
นั่นเบิด
มาเด้อจ้า กำลังพริก อืม หนาคือซองหอมแดงอะพี่น้องในม้าตัวนี้ นางไอ้โตย
กินได้นะอ่อน กินได้เด้อพี่น้องทุกเลยบ่ซั่นเนี่ย
มาเลยเลย
ทุกเลยเนาะ
สุกแล้ว ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเราก็ปรุงตามใจเลยเป็นน้ำจิ้มอันถั่วเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมมักเค็มก็ใส่น้ำปลาได้เนาะ
มาเด้อพี่น้อง มาทุกคนทุกคน
อืม
ไปดู
มาเด้อจ้า
อากาศหนาว ครับ บ่เป็นตับนิดนึงเนาะ
ตับสุกเนอะ เอฟ ซี ว่ากินสุกแน่เด้พี่น้องตับสุกเนาะมื้อนี้ มันได้กินตับสุก
ตับสุก
มาเด้อพี่น้อง อืม
เสียงบ่เห็นโอ้ย เขาอ่อนซ้ายกินพี่น้อง เอาดีกว่ามันหอยกันแดกเขาเลย <laughs> ต้มนะ
น้องเอ้ยอิ่มแล้ว อันนั้นก็ของสั่งมาเฮือน อันนี้ก็มา กินบ่ โอ้ย เอาไปเอา มาต่ออยู่ในเฮือนจงไหวพอยายโอชุดหนึ่ง
มาแล้ว
ก็พอจอยเนาะช่วยเพิ่นไปอัน
อิงไปเนาะ
พอยายโอไปอันเฮือนเฮือนยุงลอยไป
ไปกับลุงไล่
อีอิงใจ
กินแบะ
กินกับไปน้ำกัน
ไปกับพ่อเขาพี่น้องมาเด้อ นี่
ลูกขอให้กินข้าวเลย
โอ้หมูจนไหน
ย้อนเบิร์ดแหละทำนั่นน่ะ
น้อยเลย หมูมันแพงอยู่เนี่ย
หมูแห้งหมูขึ้นราคา เยอะกว่าขึ้นราคาบ่นะ
ไข่กับสี่หน่วยหาพัน
หมูมีเหลือแหละเนี่ย แพงละ
จ้าพี่น้องเฮ็ดแต่หมอกับน้ำมันหมูตอนหนึ่ง แล้วก็นี่ พอโอบ่อยู่จ้า สั่งมาสองสูตรเนาะพี่น้องเอากินกับสะดีมน้ำคนอันชุดหนึ่งอยู่พุ่น เอากินกับสะดีมอันชุดหนึ่งอยู่พุ่นมาก็กินอีก ก็ไปเลยพอแค่บางห้างกุดอ่ะ เอามาดู ห้างกุด
นอนมาลูกนะ นอนนะ
สมาชิกใหม่ มีถุงเท้าด้วย อย่าเฮ็ดมันบ่แม่นของกินได้มันจะแจวเพชรอะไร
ตัวตายแล้วแหละน่ะนะ ดา
มันจะแจวเพชรเอ้ย เอ้ย เนี่ย เอามันออกไปไปเลยมันนี้จะเป็นบาทนะแคนบ่เลือด น้ำฮอนลวกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออว่ะ นะครับอืม
มาเด้อจ้า
กินอีกอ่ะตัว เอาผักเอาตอน ก็ก็จะหาตอนเนี่ยให้มันกินจะโอเอาเพียงให้มันกินแหละ
กิน พี่น้องจ้าอิ่มแล้วมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพี่น้องถือว่าอ่ะก็ยังฉลองปีใหม่อยู่เนาะ ก็กินกับแม่แล้วก็กับป้าเพราะว่าพ่อแย่พ่อโยเพิ่นไปหากินปิ้งแบบอยู่เฮือนลุงพี่น้องก็เลยกินกับแม่สองคนอีกเนาะแล้วก็ เบียร์ในแก้วหนึงสังสรรค์หน่อยหนึงพี่เนาะพี่น้องเฮิงๆเทื่อหนึงเนาะบ่แม่นกินคู่มื้อแม่นแล้วว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ออนกะฝากไว้เท่านี้เด้อถ้ามักก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยเด้อพี่น้องเพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆให้ถึงเลขสามตัวเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย